กับน้องวินเมธวินนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เรียกว่า go inter แบบเต็มตัว เพราะว่าคนนี้เขามีผลงานภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเรื่องนี้เลย Under Parallel Skies นะคะ ซึ่งเป็นอย่างที่บอกไปว่าเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องแรกของวิน ซึ่งวินเนี่ยก็รับบทเป็นพระเอกของเรื่องด้วยนะคะ ประกบคู่กับนักแสดงหญิงชาวฟิลิปปินส์นะคะ จาเนล่าซันวาดอร์นะคะ ก็เรียกว่าก็เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะมีการเปิดตัวแบบเป็นทางการเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยเราก็เห็นแล้วแหละว่าน้องมีการแบบเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์นะคะ ก็ไปเดินสายโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มีนะทั้งในส่วนแบบว่าให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นี่แหละพี่ทันจ๋าแล้วก็เดินสายไปโปรโมททั้งหมด
อืม
สอง ที่ด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้งสองสถานที่ที่ห้างที่โรงหนังอะไรเงี้ยคือมีแฟนคลับไปรอดูกันเยอะมากไปรอเจอน้องๆ แล้วก็ให้ support support น้องวินด้วย แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อวินเมธวินอะไรอย่างเงี้ยดังมากคือแล้วเต็มแบบสามชั้นได้อะสามสี่ชั้นเลยอะที่เต้าเห็นแบบใน
จ้ะ
Twitter ที่แฟนคลับส่องแบบส่งๆกันมาอะไรอย่างงี้คือแบบโหนี่
อืมๆ จ้ะ เยอะนะ
อันเนี้ยใช่นี่เยอะมากอันนี้คือใน ไอ จี เอ่อ ไอ จี Story ของน้องวินเมื่อวานนี้ที่โพสต์ไปเรียกว่าแฟนคลับคือเยอะมาก
จ้ะ
เราดีใจมากที่แบบเอ้ยน้องประสบความสำเร็จมีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้นะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยหูเยอะจริงๆไม่ได้จกตานะเนี่ยตัวท็อปตัวมงแบบสมความเป็นแบบเป็นซูเปอร์สตาร์เมืองไทยมากๆเลยนะคะ
จริง
แล้วก็สำหรับเรื่องนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มโสดชาวไทยนะคะ ชื่อปรินนะคะ ก็น้องวินเนี่ยแหละเป็นคนเล่นนะคะ
อืม
ที่เดินทางมายังฮ่องกงนะคะ เพื่อตามหาแม่ที่หายตัวไป และได้พบกับพนักงานต้อนรับโรงแรมชาวฟิลิปปินส์ชื่อไอริสนะคะ ก็คือนางเอกของเรื่องนะคะ แล้วก็หญิงสาวคนนี้เนี่ยคอยช่วยเหลือเขาตามหาคุณแม่ และยังคอยช่วยนำทางด้านความรัก การอกหักและการรักษาแผลใจในระหว่างการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ ก็ท่ามกลางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนาะเรื่องนี้ก็ถ่ายที่ฮ่องกงตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็แบบก็เห็นแล้วแหละ ถ้าเกิดใครได้ตามข่าวจะเห็นว่าน้องก็มีแบบแวะไปถ่ายตลอดอะไรเงี้ยมีงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็จะผ่านทางบริษัท Warner Brothers Entertainment นะคะ สาม ประเทศ โดยประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยจะน่าจะเข้าขายวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ส่วนประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็จะวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ส่วนประเทศไทยก็น่าจะ เก้า พฤษภาคมนี้ เดี๋ยวรอเอ่อทางแบบ ใช่ทาง Official นะคะ มาแบบประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ยังไงก็ฝาก support น้องวินด้วย คือเมื่อวานนี้ดีใจมากเลย คือเข้าไปส่อง Twitter แบบ อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยแฟนคลับเยอะจริงๆนะคะ
อื ม ๆ
แล้วก็น้องเห็นน้องช่วงนี้น้องมีทัวร์ใช่ไหมเป็นทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศ ดีไม่ดีนี่อาจจะต้องเอา list ฟิลิปปินส์เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยแล้วนะ เพราะว่าแบบแฟนคลับให้การต้อนรับดีมากๆโอ้ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องแรกแต้วเชื่อว่ารายได้ต้องปังแน่นอน เพราะว่าพลังแฟนคลับของน้องเขาก็เยอะ
อืม
เออ แรง support ก็คือถึงสุดๆนะคะ ก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยเนาะ
Okay.
คือคนนี้ก็เป็นอีกคนนึงที่แต้วรู้สึกว่าบินต่างประเทศบ่อย
ใช
อืมบาง่ทีอะเราอาจจะไม่ได้เห็นน้องแบบว่าแบบเอ่อในในในไทยเยอะแต่จริงๆอะน้องทำงานตลอด
อืม
น้องยังไงก็ฝากแฟนๆให้กำลังใจหนุ่มคนนี้ด้วยนะคะ
ครับ
Okay.